ในเมื่อเขาเคลมแรงว่าผิวชุ่มชื้นขึ้นสมดุลขึ้น ด้วยโลชั่นแค่ขวดเดียว มันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆไหม ตามไปดูกัน น้องคนนี้คือ KANEBO Skin Harmonizer เล่าที่มาที่ไปให้ฟังก่อนคือทาง KANEBO เขาค้นพบว่าบนผิวจะมีไขมันบางประเภทที่เป็นไขมันไม่อิ่มตัว ซึ่งมันส่งผลในองค์รวมของผิว ทาง KANEBO ก็เลยคิดเทคโนโลยีใหม่ที่เรียกว่า Targeted Sebum Trapping Technology เพื่อไปดักจับกับไขมันไม่อิ่มตัวที่อยู่บนผิว ถ้าสังเกตที่ขวดดีๆ จะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยจะเป็น oil phase แล้วก็ตรงนี้เป็น water phase ซึ่ง 2 phase นี้เนี่ยเวลาใช้เราต้องทำการเขย่าก่อน แล้วน้องก็จะ mix ผสมรวมกันเป็นแบบนี้อันนี้คือพร้อมใช้งานได้ จริงๆแล้วโลชั่นขวดนี้เนี่ยเป็น multifunction มากๆเลยนะ ใช้เป็นน้ำตบก็ได้โทนเนอร์ก็ได้ หรือถ้าใครพอมีเวลาหน่อยก็เทใส่สำลีใช้เป็นมาสก์หน้า ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นขึ้นมาได้มากเลยทีเดียว เรารู้สึกว่าเขาสามารถ balance ตัวน้ำมันบนผิวได้ค่อนข้างดีทำให้ระหว่างวันเนี่ยผิวมันมันน้อยลง อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจคือเรื่องความกระจ่างใส คือพอผิวมันมีความชุ่มชื้นที่มากพอเวลาแสงมันตกกระทบแล้วมัน reflect อะครับ มันมีความสม่ำเสมอของแสง มันเลยทำให้ผิวในองค์รวมเนี่ยมันดูกระจ่างใสขึ้น แล้วโลชั่นขวดนี้เหมาะกับใคร ค่อนข้างจะเหมาะกับคนที่ผิวมันผิวผสม แต่ว่าขาดความชุ่มชื้น เราว่าโลชั่นขวดนี้เนี่ยตอบโจทย์มากๆ เอาเป็นว่าใครที่ไม่แน่ใจว่าชอบ texture แบบนี้หรือว่าชอบกลิ่นแบบนี้หรือเปล่าไปลองเล่นที่เคาน์เตอร์ KANEBO ก่อนได้ แต่บอกไว้ก่อนเลยว่าเคาน์เตอร์ KANEBO เนี่ยของน่าเล่นของเด็ดเยอะมากระวังโดนพี่ BA ตกแล้วได้ของติดไม้ติดมือกลับบ้านมาเหมือนเรานะ